ครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนผ้าเบรก Toyota Axio นะครับตัวนี้ลูกค้าใช้มานานจนลืมเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวมาดูผ้าเบรกกันนะครับ ก็ถอดล้อเลยครับ ถอดล้อเสร็จแล้วก็ถอดสลักเบรกนะครับ แนะนำให้ถอดออกทั้งสองตัวเลยเนี่ยน็อตเบอร์14ยึดอยู่ตรงนี้ ถอดเลยครับถอดเลย ถอดออกแล้วก็ดึงปั๊มแม่ปั๊มออกมาตัวนี้ต้องดันแม่ปั๊มเข้าให้สุดนะครับไม่งั้นใส่ผ้าเบรกใหม่ไม่ได้ตัวนี้ ก็ใช้เครื่องมืออุปกรณ์พิเศษเลยใครมีก็ แล้วแต่ครับตัวนี้เวลาเบรกใช้งานจะดันแม่ปั๊มออกมาเวลาเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ก็ต้องดันเข้าไปให้สุดครับ แล้วก็แกนพวกนี้ต้องอัดจระบีใหม่ครับตัวนี้ผมอัดจระบีให้ลูกค้าละ เก่ามันเนี่ยอันเก่ามันเต็มไปด้วยขี้โคลนแล้วก็สนิมครับตัวนี้อัดจระบีให้ละ ถ้ายางกันฝุ่นขาดก็เปลี่ยนตัวนี้ยางกันฝุ่นก็ใช้ของเดิมไปก่อน หลังจากนั้นเรามาดูผ้าเบรกของลูกค้านะครับตัวนี้ดึงออกมาตัวนี้ใช้จนลืมนะครับเนี่ย ตัวนี้ฮะดูผ้าเบรก ตัวนี้อันตรายมากเลยครับนะผ้าเบรกแหว่งครับหายไป ตัวนี้คือผ้าเบรกเก่าเขานะ ตัวนี้ผ้าเบรกอันนี้ผ้าเบรกใหม่ ผลต่างมันจะต่างเลย ตัวนี้อันตรายนะถ้าสมมติอย่างเงี้ยแม่ปั๊มมันจะดันสุดเราทำให้เบรกแตกครับตัวนี้ก็โชคดีที่เปลี่ยนทัน ก็คือผ้าเบรกหายไปเสี้ยวเลยครับเนี่ย ถึงเหล็กแล้วล่ะตัวใหม่ก็จะหนาปึ๊กเลย มาดูตัวข้างในข้างในก็เหมือนกัน ข้างในร่องหายนะครับในร่องตรงกลางนี่หาย จะมีร่องตรงกลางเห็นไหม ถ้ามาเทียบตรงนี้มันก็ครึ่งๆอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลย ก็เปลี่ยนกัน ตรงนี้ถ้ามีฝาพลาสติกครอบก็ครอบไป ครอบตรงนี้เข้าไป ถ้ามันรวมเราก็ดัดเอาดัดให้มันตึงๆ ประมาณนี้นะ โอเคแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ ต้องดูรุ่นด้วยนะครับถ้าเบรกไม่ตรงรุ่นจะเข้าไม่ได้เนี่ยเอามันเท่ากันหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยว โอเคเท่ากันของใหม่จะฝืดหน่อย ใส่เข้าไปเลยครับ โอเคข้างหลังก็ใส่เข้าไปข้างหลังตัวนี้มี โอเคใส่เข้าไป ตัวนี้ฝืดหน่อยเดี๋ยวน้ำมันมาฉีดให้ แน่นมาก ใส่เอาจระบีมาแต้มให้แล้ว สนิมมันกินนะครับ ในก็ใส่เข้าไป ดูให้มันตรงร่องครับเนี่ย ก็ประมาณนี้ ก็ใส่ฝาครอบเข้าไป ใส่แม่ปั๊มเข้าไปนะครับประมาณนี้ ยึดน็อต ใส่ล้อก็เสร็จแล้วครับ อย่าลืมเช็คนะครับผ้าเบรกอย่าใช้จนคุ้มครับอันตรายนะครับเกิดผ้าเบรคหลุดมา ก็เกิดอุบัติเหตุได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ